สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปูเป้นะคะ จากช่อง Pupe Signature ค่ะ คลิปนี้นะคะปูเป้อยากนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้วัตถุมงคลเพื่อการค้าขายทำมาหากินหางานหาการนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ชมถือว่าพลาดมากเลยค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีเรื่องของแม่นางกวักใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดเรื่องวัตถุมงคลของแรง วัดของวัดแถวบ้านปูเป้นะคะ วัดศรีวารีน้อยนะคะ วันนั้นน่ะปูเป้ได้ไปไหว้พระที่วัดศรีวารีน้อย แล้วไปไหว้ หลวงปู่ทวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้านล่างของหลวงปู่ทวดนะคะศาลาหลวงปู่ทวดถ้าเกิดใครเข้าไปอ่ะก็จะเห็น ถ้าหากใครยังไม่รู้จักนะคะวัดศรีวารีน้อยอ่ะจะอยู่ ถนนวัดศรีวารีน้อย หรือว่าจะมาทางลาดกระบังก็จะเป็นลาดกระบัง 54 ถ้าใครไม่รู้จักถนนวัดศรีวารีน้อยก็คือตรงมหาลัยหัวเฉียวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วัดนี้เมื่อแต่ก่อนชื่อว่าวัดจระเข้น้อยนะคะ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีวารีน้อยนั่นเอง วัดนี้บรรยากาศดี มีหลวงพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์ มีหลวงปู่ทวด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างจากวัดเล็กๆนะคะ ได้พัฒนาเป็นวัดใหญ่โตของคนชาวตำบลศรีษะจระเข้น้อยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนั้นน่ะก็บูชาไปไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะหาวัตถุมงคลติดไม้ติดมือไป ก็เลยเลือกอยู่นานเลยค่ะ แล้วก็ สายตาเหลือบไปเห็นแม่นางกวัก ก็จะมีหลวงพี่อยู่องค์หนึ่งคอย ให้เช่าวัตถุมงคลหรือว่าให้ความรู้รายละเอียดนะคะสำหรับวัตถุมงคลนั้นๆนะคะ จะมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มีหลวงปู่ทวด มีแม่นางกวัก แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆอย่างให้ นำไปบูชากราบไหว้กันนะคะ วันนั้นน่ะรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปบูชาแม่นางกวักหรอกนะ แต่ว่าสายตาเหลือบไปเห็นแม่นางกวักก็เลยแบบหลวงพี่ขอดูแม่นางกวักองค์นี้หน่อย นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แม่นางกวักนะคะ กล้องจับไหม เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะทำมาจาก ไม้มะยมนะคะถามหลวงพี่แล้วทำมาจากไม้มะยมแล้วก็จะมีคาถากำกับอยู่นะคะก็จะเป็นเราจะได้มาคู่กันแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆสนนราคาแล้วราคาบูชาอยู่ที่99 บาท ราคาน่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกสนใจอยู่ที่ว่าอะไรรู้ไหม ปูเป้ได้มาบูชาน่ะแล้ววันนั้นน่ะจะเอาไปเลี่ยม จะเอาไปเลี่ยมบูชามาได้3 เดือนแล้วล่ะแล้วจะเอาไปเลี่ยม แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะทำงานปกติ งานอ่ะมันก็เข้าอยู่แล้วแล้วพอแม่นางกวักไปนะคะ งานโหยล้นหลามมากท่วมโต๊ะท่วมหัวท่วมหูเคลียร์ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะอันนี้ ไม่ได้ว่าคิดไปเองนะคะลองนำไป เอากลับบ้านไปแล้วแล้วก็ลองใหม่พิสูจน์ใหม่นะคะวันไหนที่พกแม่นางกวักไปเนี่ยงานเยอะจริงๆค่ะเหมาะกับคนที่กำลังหางานทำอยู่แล้วก็ เป็นเจ้าของกิจการมากเลยปูเป้แนะนำนำเสนอมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจเชิญที่วัดศรีวลีน้อยได้ค่ะองค์ละ99 บาทเท่านั้นไม่แพงทำจากไม้มะยมนะคะแล้ววันนั้นน่ะที่จับขึ้นมาน่ะ ปูเป้อะขนลุกทั้งตัวเลยก็เลยอุทานออกไปว่าโอ้ยขนลุกสู้เลยอะหลวงพี่ก็เลยบอกว่าท่านอยากมาอยู่ด้วยองค์เนี้ยเป็นของเราเราจะรู้สึกได้ว่าพระน่ะ อยากอยู่กับเราไหมเราจะมีเขาเรียกว่ามีพลังงานบางอย่างน่ะ เปล่งพลังออกมาจากองค์พระไม่เชื่อเพื่อนๆลองจับดูถ้าเราเคยเป็นเจ้าของพระนะคะหรือพระองค์นั้นๆน่ะอยากมาอยู่กับเราอ่ะรับรองค่ะเราจะมีพลังงานที่เราสามารถรับรู้ได้นั่นเองฝากไว้นะคะ99 บาทไม่แพงค่ะแต่อิทธิฤทธิ์นี่เข้มขลังสุดยอดเลยค่ะปูเป้พิสูจน์แล้วนะคะ แม่นางกวักองค์นี้ไม่ได้ให้เรื่องเกี่ยวกับหวยนะคะไม่ต้องซื้อหวยไม่ต้องแทงหวยไม่ต้องขอหวยแม่นางกวักที่ออกมาจากวัดศรีวารีน้อยนะคะแต่ท่านจะช่วยเรียกลูกค้าเรียกงานเรียกการเข้ามาค่ะ เอาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้หวังว่าเป็นความรู้และก็ประโยชน์ของเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากค่ะกดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ